สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์มด และนี่คือรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from DIU Language Center รายการที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้และสนุกไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของภาษาต่างประเทศ โดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันนะคะว่าประเทศไทยของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของประชาคมอาเซียน และเมื่อเราก้าวเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วอย่างเต็มตัว การแข่งขันในเรื่องของโอกาสการหางานก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะการเตรียมตัวเองให้พร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นภาษาสากล แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้ประกอบการจะใช้มาพิจารณารับบุคลากรเข้าร่วมงานค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสสำหรับคนไทยของเรานะคะ ทางศูนย์ภาษาก็จะขอนำเสนอภาษาอังกฤษเพื่อการสัมภาษณ์งานค่ะ เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจได้ใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาโอกาสเพิ่มเติมในการทำงานค่ะ นี้นะคะ การไปสัมภาษณ์งานนั้นเราต้องเตรียมตัวเองหลายด้านพอสมควรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของการแต่งกาย ท่านจะต้องเตรียมตัวไปถึงการหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท หรือว่าตำแหน่งที่ท่านสมัครด้วยค่ะ และมากไปกว่านั้นท่านต้องเตรียมตอบคำถามเกี่ยวกับตัวท่านเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการศึกษา ประสบการณ์เรื่องของการทำงาน แล้วก็ความสามารถด้านอื่น ๆ ของท่านค่ะแต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะศูนย์ภาษาของเราจะมานำเสนอตัวอย่างประโยคคำถาม ที่มักจะเจอกันบ่อยๆ เวลาไปสัมภาษณ์งาน รวมไปถึงวิธีการตอบคำถามเหล่านั้นกันด้วยค่ะ
Tell me about yourself, please.
คุณช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
เมื่อแนะนำตนเองในการสัมภาษณ์นะคะ นอกจากจะบอกชื่อและก็นามสกุลของตัวเองแล้ว ท่านอาจจะบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์การศึกษา การทำงาน แล้วก็ความสามารถในด้านต่างๆของตัวเองอย่างย่อๆค่ะ เช่น My name's Wanni Tawisuwan. I've completed a master degree with a major in teaching of English. Recently, I work for Buri Rajabhat University as a teacher of English. Before that, I worked for Panya School as a teacher of English as well. My strengths are competency in teaching English to non-native speakers and designing English curriculum.
ดิฉันชื่อวันนีทวิสุวรรณค่ะ จบปริญญาโทด้านการสอนภาษาอังกฤษ ขณะนี้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันสอนที่โรงเรียนปัญญาค่ะ จุดแข็งของดิฉันคือ ดิฉันมีความสามารถสอนภาษาอังกฤษให้กับผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาอังกฤษ แล้วก็ออกแบบหลักสูตรภาษาอังกฤษค่ะ
What do you usually do in your free time?
คุณชอบทำอะไรในเวลาว่างครับ
I like reading business magazines. ดิฉันชอบอ่านนิตยสารด้านธุรกิจค่ะ
What do you think your strengths and weaknesses are?
คุณคิดว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณครับ
I think my strength is the ability to speak five foreign languages, and my weakness is having little experience in typing. ดิฉันคิดว่าจุดแข็งของดิฉัน คือดิฉันสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ถึง 5 ภาษา แต่จุดอ่อนของดิฉันก็คือดิฉันพิมพ์ดีดได้ไม่คล่องเท่าไหร่ค่ะ
How did you learn about this position?
แล้วคุณทราบว่ามีตำแหน่งงานนี้ได้อย่างไรครับ
I saw the advertisement in the Nation newspaper. ดิฉันอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ The Nation ค่ะ
Qualifications do you have that make you feel you'll be a successful sales representative?
คุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นตัวแทนฝ่ายขายครับ
I like meeting people and convincing them to accept what I offered. ดิฉันชอบพบปะผู้คน และโน้มน้าวให้พวกเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่ดิฉันนำเสนอค่ะ
Why did you leave your previous job?
แล้วทำไมถึงออกจากงานเก่าล่ะครับ
Because we moved to the new office and it's very far from my house. เพราะเราย้ายสำนักงานใหม่ค่ะ แล้วก็ไกลจากบ้านของดิฉันมากค่ะ
How did your previous employer treat you?
นายจ้างเก่าปฏิบัติกับคุณอย่างไรบ้างครับ
Very well. I learned a lot there. ดีมากเลยค่ะ ดิฉันเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากที่นั่นค่ะ
What have you learnt from your previous work?
คุณเรียนรู้อะไรจากงานเก่าบ้างครับ
Hard work makes people successful. ความขยันทำให้คนเราประสบความสำเร็จค่ะ
What do you think determines a person's progress in work?
คุณคิดว่าอะไรที่จะทำให้คนเรามีความก้าวหน้าในการทำงานครับ
I think being offered a good chance to work and doing your best determines your progress. ดิฉันคิดว่าการได้รับโอกาสในการทำงาน และทำงานนั้นให้ดีที่สุดจะเป็นตัวตัดสินความก้าวหน้าของคนเราค่ะ
When can you start?
คุณจะเริ่มทำงานได้เมื่อไหร่ครับ
Next month. เดือนหน้าค่ะ ที่ผ่านมานั้นนะคะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างคำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์งาน รวมไปถึงแนวทางในการตอบคำถามเหล่านั้นค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการสัมภาษณ์งานในตำแหน่งพนักงานบัญชีกันดูค่ะ
Good morning, Nitty. I'm Dermot White, the office manager.
Nice to meet you, Mr. White.
Please take a seat.
Thank you.
Could you tell me about yourself and your qualifications?
Well, I graduated from Thonburi Rajabhat University, majoring in accounting. I have worked as an accountant for a company for 5 years since my graduation.
Why are you seeking a new position?
Because the office is so far from my house, and it takes about 6 hours back and forth, I'd like to spend the time working, not traveling. So if I can get a position here, I can work and learn more.
Do you have any areas of expertise?
Yes, I can use various accounting information systems. For example, SAP.
Are there any questions you would like to ask about the job?
Yes, is there a training program for the new employees?
Yes, there are.
That's good.
Okay, we'll let you know soon. Thank you for coming, Nitty.
Thank you.
Goodbye.
Goodbye.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ เห็นไหมว่าไม่ยักน่ากลัวแล้วก็ไม่ตื่นเต้นแบบที่คิดใช่ไหมเอ่ยสำหรับตัวอย่างที่เราเสนอไปในวันนี้นะคะ เป็นเพียงตัวอย่างแค่เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเองค่ะ ท่านสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือ หรือว่าบรรดาสื่อต่างๆ ที่มีอยู่มากมาย ไม่มีขีดจำกัดในปัจจุบันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วค่ะ ท่านสามารถส่งคำติชม หรือว่าคำถามมาได้ที่ศูนย์ภาษา อาคาร 3 ชั้น 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ติดตามชมรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from DIU Language Center ได้ใหม่ในครั้งต่อไป อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับของการเก่งภาษาก็คือต้องขยันฝึกฝนค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์มดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.